มานั่งทำอะไรอีหน่อยๆ
เดี๋ยวเอาเอาให้เอาใจ
จะจะสู้กันที่นี่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอี
นี่ทั้งพี่ทั้งพี่
โอ้อีปอบนี่
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นไปยังไงมายังไง
จะไปยังไงมายังไงเราก็มาจะเข้านี่จะมาผูกอีผู้ใหญ่บ้านนี่
เออ
มึงเป็นอย่างคือมาสู่กูจังสิ
กูก็บอกมึงดีๆแล้วมึงนั่งลงคุยกับกูดีๆที่
เออเออไปยังมาต่ำกันซะดิ
โอ้
มันนักเลงเถอะวะ
ถามมึง
มึงมาจากไหนมึงอ่ะ
มึงน่ะมาจะใส่
กูนี่นะมาจากโคราช
โอ้ย
เป็นไงยาย
ที่นี่กินหมาเน่ามาเกิดกักๆว่ะ บ่แม่น
แล้วมึงเรามาจากไหนมึงนั่น
มาจากแก่งคอ
มาจากแกงคอโอ้อีนี่มันใส่ยาสีฟันอะไรเขาถาของมันเลย
อืม
กินปากดี
โอ้มึงมาจากจังหวัดไหนก่อนแกงคอเนี่ย
จังหวัดชัยภูมิ
โอ้ยโอ้ยอีพ่ออีแม่กูเอ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
กูว่ามันใส่เน่า
คือว่าว่าคือเถอะเนาะบัตรกูแห่งมาแตาสารคามพูดว่า
มึงน่ะไปร่างใสจักทีแล้วมึงนั่น
เออไม่หนัง
เฮ้ย
กูว่ากับพ่อน้องเลยละเอียด
หมาเน่าคักๆนี่แหละ
โอ้โอ้ มาแต่คนละทางอันนี้จากโคราช
เออ
หลานย่าโม
นี่แล้ว
อันนี้มาจากชัยภูมิ
ชัยภูมิหลานปูแล้ว
หลานปูแล
หลานไหนก็ช่างเถอะมึงนั่นทำตัวคือยังไม่คนไม่มีการศึกษามึงน่ะ
มึงน่ะบ่มีมารยาท
เอาเศร้าเศร้า
มึงนั่นแหละ
มึงจบปไหน
กูนี่นะที่บอกให้นะ
เออ
กูนี่จบปริญญาโทเว้ย
พอหยัง
เอกยังเอกยัง
เอกไข่ปิ่งเว้ย
โอ้
ไข่ปิ่งกับไข่เน่าหรอว่ากูเบิ่งด้วย
กูล้อเล่นเฉยๆดอกภาษาบ้านนอกของหน้ามันไม่จบสูงไปนั่นดอก
มึงน่ะจบปไหน
กูจบแค่ปสอง
ปสอง
กูจบปสามกูยังบ่คุยเลย
บ่ให้ไกลกัน
มึงไม่ต้อง
มึงสอบได้ที่ไหน
กูนี่นะ
เออ
ในโรงเรียนมีสี่สิบคนกูนี่ได้ที่สามสิบเก้า
โอ้โห
กระจอกกระจอก
โอ้
โรงเรียนกูมีสี่สิบคนกูได้ที่สี่สิบเอ็ดคน กูยังบ่คุยเลย
โอ้ โอ
ภาษาทำนี่ยังมาคุย
้
บวกเลขแข่งกันบ่
ความรู้
ปาโท
อ่า
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไร
เออ
สอง
ถูก
ถูก
สองบวกสองได้เท่าไร
สี่
ถูก เออแล้วกูจะถามมึงทำไมวะ
เออ
ที่นี่สีลบสีเหลือเท่าไร
เออ
เหลือศูนย์
ผิด
อ้าวคือผิด
เหลือเท่าเก่ามัน
อ้าว
คือเหลือเท่าเก่าอ่ะ
มันไม่มีหยางลบ
เออเจ๊ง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 เออ
เอ อ เออ
เออ
มึงว่าพระเณรเนี่ยชอบโทรศัพท์วันไหน
พระเณรนี่จะต้องโทรวันอาทิตย์เพราะว่าเป็นวันหยุด
อืม ถูกต้อง
ผิด
เอาทำไมถึงผิดอ่ะ
ชอบโทรวันพุธ
อ้าว
เอาทำไมถึงโทรวันพุธ
มึงบ่เคยได้ยินบอก
ว่ายังไง
พุทโธ พุทโธ
เออเออเข้าท่าเข้าท่า
เก่งเก่ง
เออแล้วมึงว่านกสามตัวจับอยู่บนกิ่งไม้เนี่ย
เออ
ถูกปืนยิงตายไปตัวหนึ่งมันจะเหลือจักตัว
เหลือสอง
อืม
ผิด
อ้าวเหลือจักตัว
ไม่เหลือจักตัวเลย
อ้าว
มันคือบ่เหลือป่ะ
เอาปืนดังปานนั้นมันจะอยู่ให้โง่ทั่ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ยายดิเจ้าจะเข้าทั้งไหนแท้เจ้าเนี่ย
กูหุนหวยมึงละเดี๋ยวนี้
เอาทางไหนถือกูก็เอาทางนั่นละเว้ย
โอ้
ทำเป็นนกสองหัวไปได้มึง
เออ
พระเนนนอนเนี่ยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกผ่าขี้คาน
โอ้ย
ผิด
โอ้เขาเรียกผ่าจำวัด
เออ
พระรับประทานอาหารเขาเรียกอะไร
เขาเรียกผ่าฉันเขา
ฉันอาหาร
พระป่วยเขาเรียกอะไร
พระป่วยเขาเรียกพระอาพาธ
เขาไม่ได้เรียกพระอาพาธ
เรียกอะไรที่นี่
เขาเรียกรถโรงพยาบาล
โอ้เอาอันกูไปซักนี่นายนี่เถอะน้องมาเนี่ย
มึงว่าสินค้าอะไรนำเข้าจังหวัดตากหลายที่สุด
เออ
ไม่เพชรก็พลอย
พีช
เอาแล้วอะไรล่ะ
เสือผา
เอาก็จะเชื่อผ่าวะ
อืม
เอ้ามึงสักเสือสักผาเสร็จมึงเอาไปไหน
เอาไปตาก
โอ้ โอ้
ผู้บ่าวบ้านกูเด้อ
เออ
อืม
ทางชัยภูมิบุรกูสิเว้าสู่ฟัง
เออ
พูดมาโลด
อืม
เดือนแรกเนี่ยมีผู้สาว
อืม
ว้า
เดือนสองเนี่ยมีเมีย
อืม
อืม
เดือนสามมึงว่าสิมีอย่างเอา
เดือนสามต้องมีลูกแน่นอนเลย
บ่แม่นมีลูก
มีอะไร
มีนาคม
โอ้
โอ้ หนึ่งมกราสองกุมภาสามมีนา
เออ
โอ้ถูกของมึงอ้ามึงว่าปลาหมึกอยู่ในทะเลทำไมมันถึงมีหนวด
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ผิด
อืม
อ้าวทำไมล่ะ
อยู่ในทะเลมันไม่มีมีดโกน
โอ้ อ๋อ
มึงว่าคันแมนยูกับอังกฤษเตะฟุตบอลแข่งกัน
เออ
มึงว่ากูจะเสียข้างไหน
กูว่ามึงต้องเชียร์แมนยูแน่นอนเลย
อืม
กูไม่ได้เสียข้างแมนยู
มึงเชียร์ข้างไหน
กูเสียข้างสนาม
เจ้าเจ้า
อ่ะมึงว่าแมนยูกับอังกฤษนี่มึงว่ากูจะเชียร์ข้างไหนกันนี่
มึงต้องเสียข้างสนามคือกูแล้ววะ
พีท
อ่ามึงเสียข้างไหน
กูเชียร์ข้างมึง
อ๋อ โอ้ แสดงว่าไปน้ำกัน
โอ
เออ้
เออ
อีนี่
เออ
อืม
เออว่าแปลกเลย
มันมายอมแพ้กูเว้ย
แปลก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 
แสดงว่ามึงอยู่โคราชแม่นบ่
เออกูอยู่โคราช
บ้านมึงมีแนวแปลกบ่
โอ้พูดถึงเรื่องแปลกแล้วกูจะบอกนะบ้านกูนี่แปลกกว่าใครเลยนะ
แปลกจังได
เป็นไง
อยู่เสริงสางโคราชบ้านกูนี่นะ ตื่นเช้ามานี่ทุกคนนี่ลืมตาหมดเลย
ห่วย
โอ้ย
แปลกไหมมึงวะ
กูบ่ถือชาติที่เสริงสางแท้เนาะบ่
น่ะ
บ้านกูก็มีแนวแปลก
เอามึงแปลกยังไง
บ้านกูน่ะเด้อคันคนตายนี่ใจขาดโลด
อุ้ย
เออ
เฮ้ยบ้านกูแปลกก็นั่นพุ่น
เอามึงแปลกยังไงอีเชียงหยุน
บ้านกูอะ
โอ้
เออ
เงี้ยวเป็นน้ำเมิดบ้าน
อุ้ย
โอ้ย
อีนี่อาการหนักกว่าหมูเลยน่ะ
การเมาการจาชัยภูมิกับโคราชนี่บ่คือกัน
เอ้าไม่คือกันแต่ว่าสื่อภาษากันรู้เรื่อง
เอิ้นก็เอิ้นบ่คือกัน
จ้างผลไม้
อืม
ผลไม้
บ้านกูนี่บักสีดานี่บ้านเมืองเอิญหยัง
บ้านกูบักสีดาบ้านกูเรียกฝรั่ง
บักมี่น่ะ
บักมี่นี่ขนุน
บักนัดน่ะ
บักนัดนี่สับปะรด
ขนุนน่ะ
ขนุนนี่บักมี่ อุ้ย
ว้ายของกูของกู
โอ้กูลุยสวนมึงละเว้ยเฮ้ย
เอ้า
อีเสริงสางหลงสนแล้ว
จังบักพร้าวดิ
เอามะพร้าวนี่ก็เอาอีปอบมึงเขาก็เรียกมะพร้าวแล้ววะ
เออ
ว้ายบ้านกูบ่นบักพร้าวเด้
บ้านมึงเรียกอะไร
ต้นน้ำล้างหน้าแม่มึง
เออถ้าอย่างงั้นกูจะถ้าอย่างงั้นกูจะ ให้เขาเอามาจากสองลูกเด้อ
คือเสียมาหลายแก
เอามาเผื่อแม่มึงด่า
ว้ายแม่กูตายแล้วเด้อเหรอ
เอาแม่กูก็ตายยังไง
เอาขึ้นไปล้างหน้ามึงจะได้กันนะ
เอาสิเอาสิเอาเอามาเป็นการเป็นงานสู้เขาเล่าขวัญซะก่อน
มา
แมน
อืม
เออสู้เขาเล่า
สู้ขวัญจะบอก
สู้ขวนน่ะตัว
เออ
ขวัญที่สู้ขวัญให้กินเขาสักก้อนเสียงเจ้าภาพ
เอาผ่านมาอย่างร้านก็กับเขาไหม
เอา
เอาก็ว่าจังสัน
กินจังกินสู้ขวนสะปันจังกิน
บอก กินเขาสักก้อนมันสิเป็นล้มค้างงานเดียว
โอ้ย
เอาตายแม่ครัว
อืม
แม่ครัวเอ้ยตาย้
มาแล วมาแล้วแม่ครัวมาแล้ว
หาผ้าเข่ามา
โอ้มาเลยเว้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวว่างหนาแม่ครัวกับเขามันคือบ่เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ย
โอ้ย
กูเป็นห่วงอยู่กูเห็นทองอุ้งปุ่งมานี่กูเป็นห่วงตับมันอยู่เหลือไม่พูดนี่
มันสนุกกิน
เป็นไงบ้านทำพิธีรีตองทุกทีเด่น
ทำจังไหนมาทักกินเขา
โอ้ยจะเฝ้าทำเถอะให้ถามก่อนเถอะ
ถามจังได
เท่าปานนี้ก็ยังมีลูกอยู่ติอยู่
เอามันก็มีคือกันละเนาะ
เฮ็ดจังไดจังมี
มันก็มีแล้วมีแหม
จบไว้
ว้าย
ฟังเล่าแท้
บ่แม่นมันเฒ่าแล้ว มีก็มีโพดมีเหลือปุ่นบ่มันสองคนปุ่นบ่มันแฝดติเนี่ย
โอ้ย บ่ผู้เดียวนั่นล่ะมันสมบูรณ์ซื้อไปอุ่นตาเศร้าเบิ่งแล้วโอ้
มีผู้เดียว
เออ
ปาดจักเดือนแล้ว
สิบแปดเดือน
ว้าย
โอ้ย
มันลูกไดโนเสาร์ดอกว่าเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิออกใสเนี่ย
เว้ยเข่าใส่มันก็ออกหันละ
อ่า
บ่บ่แม่นอันว่าดิสิออกโรงพยาบาลหรือสิออกอยู่บ้าน
เว้ยบ่ต้องห่วงดอกเลี้ยงออกสบายเลย
โอ้เจ้าสิพาออก
บ่แล้ว
เฮ็ดจังไดสั่น
หากออกคือหมาเมาเหล้าเนี่ย
โอ้ย โอ
กูเป็นห่วงอยู่มึงนี่
้ ห่วงหยัง
ถ้าลูกมึงออกมาหน้าตาคือพ่อมันกูไม่ห่วงดอกกูกลัวมันจะออกมาหน้าตาคือมึงนั่นน่ะ
อืม
มันสิเป็นหยัง
มันเป็นหยัง
มันจะเที่ยวปีนแต่ต้นไม้นั่นดิ
เอาขับผู้ยิ่งก็คือแม่ผู้ชายก็คือพ่อเลย
เอาพ่อมันไปไหน
อะไรยังวะ
พ่อ
เออ
เออ
พ่อมันทำงานศาล
โอ้โหศาลจังหวัดกูน่ะ
ว่า
ศาลไหนน่ะ
ศาลของขาย
โอ้โอ้
นางร้องนางร้อง
เออนางลงนางลงแต่ว่าอันนี้ตีเดีย กลัวมันอนุสาวรีย์
ถามมันดูสิมันมาจากบ้านไหนเมืองไหน
โอ้ จะเกิดมากก็เห็นตัวนี้แหละผู้ยิ่งหัวลาน
เราว่าน่ะมันบ่แม่นกินเนี่ยผงชูรสแต่มันอาบเอาเลย
ลานกะลานโพด
กูเลี้ยวไปกูว่ามันเฮ็ดระโงก
มันบ่แม่นเห็ดละโงก
อ้าวอะไรอีกนี่
นกกระจอกนกขนบ่แล้ว
ลูกกระจอกน้อยลูกคนบ่แล้ว
ไหนต้องหันหลังไปทางนู้นดูนู่น
เออหันหลังใส่กล้องยังไงดู
โอ้โห ไหนทางหน้าทางหลังวะอีแมวเว้ย
เออซื้อว่าจังไหนครับ
แบะแบะ วาย
ซื้อแม่แม่
วายแล้วบ่ได้ยังปากคือกินยังว่าอีวอด
เอฟ
โอ้ยเกิดมาป่วยพอดีเนี่ยแม่หยอกจะเสียบ่ได้
เออโอ้เป็นใบตี
เออ
ว้า
วาย
เออเป็นอยู่ดอกเว้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ใบแต่คนเด้อแนวอื่นบ่ใบเด้อ
เออ เอาแนวอื่นบ่ใบเจ้เนี่ย
ว่า
เอาไม่ยังแน่กับเขาเนี่ย
เนี่ยกินไม่หยังแน่น่ะเนี่ย
โอ้ย อันนี้ลาบอันนี้ต้ม
ลาบก็สงสัยดอกสงสัยถ้วยต้ม
เออ
สงสัยยัง
ถ้วยต้มจังไหนมันคือบ่มีหยัง
ไหน
เอากระยังว่าต้ม
อ้าว
ต้มจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
กูต้มสู
โอ้
เข้าใจบ่
กูวายเว้ย
หากินง่ายเนาะ
เออ
ต้มเลย
อันนี้นั่น อาหารว่าง
แต่มันโอ้ก็มากูบ่ถือชาติกูมาบ่ถืองานแล้วพัน
บัดนั้นจะกินก็ได้ดอกนะ
เออเอาสู้ขวัญสักกันสู้ขวัญสักกัน
สู้ขวัญซะก่อน
สู้ขวนมาผูกคอต่อแขนสักวันกูเห็นเงินหลายคือสิได้ซื้อเรากินอยู่สนอก
เออ เออ เตรียมเตรียมเตรียม
ก่อนที่สู้ขวัญก็ต้องเป็กซะก่อน
โอ้โห
นั่น
โอ้
ปานนั่นตี
ยายเป็นคนมักเหล้ามักยาตีอยู่เนี่ย
ยายก็เป็นคนมักเหล้ามักยาดอกเท้า
อืม
แต่ว่าก่อนอาหารชูมือ
อืมอืมก้อนอาหารชูมือ
แคบๆลองคอ
อืม เขาเอิ้นว่าเปิดหัวคิ้ว เปิดหัวคิ้ว
อย่ากวนเด้ออย่ากวนเด้อถือขวดเราเด้อเด้อ
เอา
บ่คือถือเลขเด้อ
อย่ากินหลาย
อืม
กินยากกินแค้นพอนี้ก็พากันกินเนาะ อีกจักหน่อยก่อน
ห่วย
เออ โอ้มึงดูคนทางหลังมึงเด้อเฮ้ย
โอ้ย
โอ้เบิ้ลนะวะ
โอ้
โอ้ยผู้ใดมาดังไฟได้ท้องก่อนว่า
กินหลายป่านนี้มันก็เมาเท่านั้นแล้ว
แต่กินเนี่ยมันเมาน่ะล่ะกูสิหาเลี้ยงคนกูบ่ได้กูทุนละบ่เนี่ย
โอ้
โอ้
ย
ยาได้บ่เนี่ย
โอ้นักเรียนชัยภูมิขึ้นแล้ว
เห็นทางตัวเราแมวจนได้บ่ได้นะ
น่ะ
เอาเอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ใหญ่
แม่นว่าล่ะ
แม่นใหญ่
ผู้หญิงแห่งว่าเคยกินเหล้าจะเถื่อ
โอ้
ว่าผู้หญิงกินแล้วมันเป็นหยัง
มาเป็นหยังล่ะ
โอ้ยรอ
เดี๋ยวจะทราบว่าต่อ
ไม่ยังบาดเนี่ย
อ้าว
โอ้ยเขียว
คิว
โอ้ยกินยากก็อย่ากินเถอะยาย
เออ
อะ ค่อยจักหน่อยนะ
มันนี่ของจริงนะบัดเนี่ย
โอ้ผสมกันว่าได้ดอกกูว่าเอาผสมกัน
โอ้
เออ
ของจริงบ่เนี่ย
โอ้ย
เอา
อืม
กินก็เอากูก็ได้
โอ้ย เอามาเอามา
กูได้จับได้เป็นกูบ่เนี่ยหาจะน้อยเอ้ยเอา
เอา
โอ้ย
ไม่ยังอ่ะ
แม่ม่านแม่ม่านจะไปให้กินเหล้ากินเบียร์พอดี
ไปขอโทษด้วยสินะ
อืมเด็กน้อย
อ้าวเสียงสาง
มา
เสียงสางเลยเดือดแล้ว
ถึงกูแล้วนี่ โอ้ฟาดมันของจริงเลยนะเฮ้ยที่นี่กู อืม เอออ่ะ เอามาหากูที่น่ะ กูเอาเราขาวนะกูเอาดอกเบียร์น่ะ
โอ้
มึงหลุดจะคอ
ยบัดนี้สู้ขวัญระดับบัดนี้เนี่ยเนาะ
อ่ะ
มาหาจะสู้ดอก
มันเป็นวิ่งหนาวิ่งหลังแล้วบัดนี้เนี่ย
ดูฝนตัวอ่ะ เล่นตัง
โอ้ยว้าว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 
ไม่ยังโอ้ย
ก็ไหนจะมากินเหล้ากันบัดนี้เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเว้ย
โอ้ยมีเราขวดเดียวกับเพียงปานเพียง
หากินแบบนี้มาโดนระเบิดแล้วเนี่ยคือกูมาสูนระเบิดเนี่ย
เอาคือว่าว่าแซ่บใส่ละ
ไม่
หัวเงาเงาปันห่วงพอมึงแท้
ของไม่ได้กินมันก็จะจังซี่วะ
ห่วย มาสร้างเป็นแท้
โอ้จะไปใช้บัตรเนี่ย
นี่แล้วให้แม่มันแดกยัง
อ้าว
โอ้ย
มันบอกบ่มวนป่านนี้แม่
ไม่
โอ้เราลงทองราชาใหญ่นะมึง
โอ้ย
โอ้ย
เนาะ
โอ้ยเมาแล้วคือเป็นจังซี่เนาะเด้อ
โอ้ยเนาะ
ไม่
เป็นยังไงอยู่นี่
โอ้ยคาราโอเกะอยู่ไสเนาะ
โอ้ยจะมา
เมาเหล้าแล้วล่ะขึ้นไปทั่วเว้ย
ขึ้นยังอยู่นี่
ขึ้นจากสิ
โอ้
วาย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยกูมาขิวเถอะเนาะ
อาเสียงเลย
เอออีทางหลังเนี่ยเมาไม่คือเขาเนาะ
มันเป็นยัง
กูว่าจะเมาเฮ็ดว่าอีห่าน่ะ
อะกินแล้วมันก็เมาสั่นละลิ้นมาอีกจักหน่อยเนี่ยหมอ
โอ้
เราเอาไปแล้ว
เอาหมอจังไหนตะกี้คือว่าน้องกับพี่
เอา
ว่าจะไม่กินมาป้าสามขวดมันเป็นน้องคอยพุ่น
เมาแล้ว มันเมาแล้วอย่าซ่ากันเถอะอย่าซ่าคนเมาเถอะ
อืม เอาผูกแขนผูกแขน
มาอียองกูจะผูกแขนมึงนี่
ฮะ
กูมาช่วยมึงวันนี้ยี่สิบบาทแต่ก่อนมึงไปช่วยกูเช้าหนึ่งเนี่ย
เอา
หายกันนะมา เ
เอาหมดแล้ววะ
เอาผูกแขนสิ
ออ มาเด้อขวัญเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม อืม
จงดลบันดาลให้อยู่ดีมีแรงให้มาปกปักรักษาคุ้มครองกูเด้อ
อืม อืม
อืม ตัวสันเนาะ
สาธุได้ดังความมุ่งมาดปราศจากเนี่ยเด้อ
ปรารถนา
ปรารถนาอีกความมึงเออ
ที่ อ่ะใครก็พูดว่าผูกอยู่ดอกยี่สิบบาทกับเงินค้ำกำแก้วเนาะใครก็บางคนนั่งเบิ้งซื้อๆ
เออ
เสียใจแล้วบ่นางเบิ่งได้ยัย
อืม
น้องผูกหนึ่งร้อยบาทว่ากระจอกคือยี่สิบบาทดอก
อืม
มันนี่สิอวยพรไหน
อืม
อืม
นรชาติติวางวาย
ห่วย
เออ
มะลายสิ้นทั้งอินทรีย์
เอาก่อนนี่กูคุ้นๆเว้ย
สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
แม่มัน
เออ
ลำดับต่อแต่นี้ไป ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติยืนไว้อะไรหนึ่งนาที
ว้าย อีปอบมึงกูมาสักตายเหรอกูตีนยันโดยจักบาท
โอ้ย
โอ้ยขอโทษเรียกไปว่าเรียน
นี่ล่ะ
จะมันห้องไว้
ชื่อๆอวยพร
มึงจะเผามันนี่มึง
โอ้
ห้องกันแล้ว
อีน่ะมันกระจอกอียี่สิบบาทมันกระจอก
เออบ่คือมึงดอก
มันบอกคือเขาใช้ยาผมดอกสปอร์ตขึ้นอย่างเนี้ย
อียอง กูช่วยมึงอีกสองร้อยนี่เป็นยังไง
สองร้อย
พอใจไหม
เออจังสีมันคือพ่อซื้อเราซื้อยาเนี่ยเว้ยจังสีมันจังคืองูคือพวก
เออ
อีหนึ่งออกร้อยเดียวตีนยันเอาจักบาทนี่หนีได้จะมาใกล้กูนะเพราะเป็นมูลพวกกูดอก
โอ้ย เย้ยเย้ย
หืม
ห้าร้อยบาทจ้า
ว้าย
ปากกาสองร้อยบาทซื้อขนมไม่หมากินก็บ่อิ่มเลยเนาะห้าร้อยบาท
โอ้ แน่นอนเว้ย
นี่จะมันมึงดีเนาะ
มึงขักเนาะอีพวกลูกเนาะ
นี่จะแม่น
ได้ทับได้ถมคนนี่พอใจนะมึง
อ้าวกูพอใจสิใส่หาร้อยมันผิดผู้ใดล่ะ
ว่าโธ่ มึงว่ากูจะยอมนี่คนอย่างกูน่ะ
ว้าย
ยงยง ให้กูยืมมึงจักพันทีมา
ไม่ยังนอกบ้าน
ยืมจังไหนกูมีท่านนี่
เอามาเถอะนะกูยืมแค่พันเดียวนั่นน่ะ
มีท่านี้
เออเอามาก่อนยังมา
อย่ามายืมน้ำเมานะ
กูจีเมาอะไรกูไม่ได้กินมากิน
นี่
นี่นี่
นี่กูมีท่านี้
เอามาก่อน เอากูยืมมึงพันหนึ่งทำไมมึงให้กูแปดร้อยที่นี่
อืม
กูมีเท่านั้น
ขี้จะหนีขี้เหนียวนะมึงเนาะเอากูผูกมึงมดนี่พอใจยัง
อืม
ที่นี่มึงเป็นหนีกูอยู่สองร้อยนะ
เอา
เป็นหนี้อยู่ไสมึงเว้าดีๆนะ
นี่นี่กินเหล้าแล้วมึงเมานี่เดี๋ยวนี้
ยามเมาเรามึงอย่าเว้านะ
มึงจำได้ไหมเมื่อกี้กูยืมมึงพันหนึ่งน่ะ
แม่น
ที่นี่มึงให้กูมาแปดร้อย
เออ
อืม
มึงยังค้างกูอยู่สองร้อย
อืม
อยู่ซื่อๆคนก็เป็นหนี้คนนี้
อืม
แม่นบ้าละเอาซะลี่
จักแล้วข่อยก็งงเพราะข่อยได้อยู่นี่
เอาให้มันไปให้มันแล้วมันจังสปอร์ตเอาสองร้อยนี่มึงอย่าถามอีกนะบันเนี่ย
อืม
เออถูกต้องเลยที่นี่
อืม
อืม
หายกันนะ
จะอ้าวยาย
เออ
เจ้าสิไปหยังนู่นเนี่ย
กูบ่อยู่ดอกกูย่านกูเป็นหนี้น้ำเขาว่ะ
โอ้ โอ้
เอาแล้วไปเด้อบัดนี่
เอาใส่กันแล้วมันมาเนี่ย
ไปไปไป
หยุดหยุด
ไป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 
ไม่ยังมาเด้อ
ไปแม็กซี่มาแม็กซี่มา
เอาไม่ซี่จังไหนเอาหมอตัวหันเนี่ย
สีขาวขาว
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
หมอมา
ตามตัวเจอแล้ว
อืม อืม
กูบอกแล้ว
ไหน เพื่อนๆที่หนีมาด้วยกันหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้ค่ะพวกหนูออกมาเล่นเฉยๆค่ะ
อืม
ออกมาเล่นเฉยๆ
จ้า
ทำไมคะในโรงพยาบาลเราไม่อบอุ่นหรือไม่ทำไมคุณยายถึงมาอย่างนี้
จะมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
อืม
มาเปลี่ยนบรรยากาศ
จ้า
ไม่ได้แล้วไหนดูสิเนื้อตัวมอมแมมสกปรกอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
อาบแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้อาบเลยหมอเอ้ย
อืม
เดี๋ยวคุณหมอจะพากลับนะคะ แต่เนื้อตัวสกปรกอย่างเงี้ยอายเพื่อนบ้างไหม
เอามันจะไปอยากอะไร เอานี่เดชาน้ำนั่นน่ะ
อือ
ใส่อยู่นี่
นี่แล้ว
อู้
โอ้
หมอ
สาน้ำ
ใส่น้ำ
เห็นไหม
ไหนคุณหมอไม่เห็นมีเลย
อะไรวะถอดแว่นตาดูที่จะได้เห็นนั่นน่ะ
นั่นไง
นั่นน่ะเห็นไหม
โอ้ยสาน้ำ
เดี๋ยวฉันจะลงไปอาบก่อนใครเด้อ
เออ
อีปุ๊ก
จะไปใส่อยู่นี่
กูอาบน้ำล้างตัวก่อนเดี๋ยวหมอจะว่ากู
เออ
อู้
เอออาบน้ำ
เอา
มึงร้อยน้ำเป็นบ่ล่ะ โอ้
โอ้ยเย็นแต่แต่อีปุ๊กโอ้
โอ้ย
ยลงมาอาบ
โอ้อาบน้ำ
กูอาบน้ำเนี่ยตาม
กับกูแล้ว
โอ้ อาบน้ำยัง
เย็นไหม
โอ้ยโอ้ยกูโดนพระเจ้า
หมอ
น้ำ
ฮอดที่ดิน
มาอาบ
จริงๆเห
แล้ววะ
แล้วกันหมอเย็นไหม
รอ เย็นน้ำจริงๆด้วยเก่งจังเลยค่ะหนูเก่งมากหนูทำได
กูพา
กูแดง้
กูพาหมอบ่าหมอก็บ่าแล้วกูเว้ย
เออ เออขึ้นมาขึ้นมา
เย็นไหมคะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เด่นดาเด่น
เดี๋ยวปิงจะกัด
ขึ้นมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอีปิงสิเขาหูกูว่าโอ้ย
อุ้ยเก่งมากหนู
อ่ะ
เอา
เก่งมาก
ที่นี่ยงตามึงล่ะมึงต้องอาบน้ำ
ใช่
สกปรกเจ็ดวันแล้วมึงน่ะ
ยายยงจะต้องอาบน้ำนะคะเพื่อนๆอาบหมดแล้วนะ
เร็ว
ฉันลอยน้ำบ่เป็นคุณหมอ
ลงไปเนี่ย
มันไม่ยากหรอก
โอ้ย ฉันไม่กล้าลงหนองน้ำมันเลิก
ไม่ยัง
โอ้ย
โอ้
ฉันไม่กล้าอาบดอกอัศรี
ลอยน้ำบ่เป็น
ฉันลอยน้ำบ่เป็น
น้ำเลิก
น้ำเลิก
ตายบาดแห่งใดบาด
ถ้าลอยน้ำไม่เป็นทำไมไม่บอกหมอหมอจะได้สอนให้
คุณหมอลองลอยให้เบิ่งดู
คุณหมอว่ายน้ำเก่งนะ
จี้
ค่ะ
อ่ะหมอลงไปอาบให้มันเป็นตัวอย่างที่มันจะได้ลงตาม
แต่ว่าวันนี้หมอไม่ได้เอาชุดอาบน้ำมา
โอ้หมูบ่
อ้าว
ไม่ได้หรอก
หมอบ่ได้สูตรอาบน้ำมา
อืม
ทำไง
เดี๋ยวเอาสุดข่อยก็ได้
ที่ที่เอา เอาสุดยายงก็ได้
ว้าย
โอ้ยกูว่ามันถงปุ๋ย
<laughs>
โอ้ย โอ้ย
เออ
กูเหม็นจังวะ
โอ้โหกิน
มึงแน่ใจนะว่าชุดอาบน้ำนี่
ยะ
เอา
เอาหมอสูบ
คุณยายยงไม่หวงเหรอคะ
เออ
เอาหมอหมอยกขาขึ้นแล้วสูบลง
<laughs> โอ้
แต่อย่างนี้ใช่ไหม
สูบเลยค่ะ
อืม
สูบเลยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
อุ้ยคุณหมอน่ารักจังเลยคุณหมอน่ารัก
เออ
ถ้าอย่างถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณหมอจะว่ายน้ำให้ดูนะ
มาก
จ้า
ต้องทำตามคุณหมอนะคะ
จ้า
เอาเลยค่ะตั้มเลยค่ะ
เออ
โอ้ยหมอไหว
โอ้ย
อย่างนี้นะ
น้ำ
โอ้ย
เย็นไหม
เย็นจ้าโอ้ยเย็นดี
โอ้ย
โอ้
อ้าว
โอ้คุณหมอว่ายน้ำไม่เป็นช่วยคุณ
เฮ้ย
อ้าว
หมอ
หมอตายน้ำแล้ว
เฮ้ย หมอ
เว้ย
ว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวเอาอย่างนี้
เออ
กระโดดลง
เอาไง
มึงคอยกูจะขู่เดี๋ยวกูไปเอาขู่มาเวียดนามก่อน
ไปไกล
ไว้
โอ้ยกูกับสิไปด้วยกัน
เจ้าจะไปใส่
อุ้ยไปหมดฟ้าไปก็แจ้หมอตาย
ไว้ ยายงลงไปเอาหมอแม่เจ้าหัน ลงไปเอาหมอ เอาเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดสีเปียก ชุดสีเปียกชุดพยาบาลเปียกมันมาเป็นเดียวนี่หัน โอ้ยตายเลยเร็ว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  เร็วเร็วยายงเร็วเร็วเร็วหมอหมอหมอเร็วเร็วโอ้ยตายแล้ว
แต่เราคุณหมออยู่ไหนล่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ ในน้ำในน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเสือเสือเสือ เสือ เสือผู้ใหญ่บ้าน เออเออเสือเจ้าเลยละโอ้ยเร็ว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 หมอจะตายน้ำ
มาทอมาทอ
โอ้ยเร็วเร็วเร็วยายงเร็ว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 หมอจะตายน้ำ เร็วเร็วโดนเลยโดนเลย หนึ่งสอง ลงเสร็จแล้ว หนึ่งสองเอาแม่เว้ยหนึ่งสองสาม ขณะนี้ยายยงกำลังลงเอาหมอ ยายเห็นไปอยู่นี่
หมออยู่นี่
ไม่ยังอยู่นี่
เขาตาก
เว้ยเร็วเร็วหมอหมอมันตายเลยนะ
น้ำเข้าท้องข่อย
โอ้ยหมอมันน้ำเข่ามันตักไงท้องนั่นน่ะ
น้ำเข้าท้องไปแล้ว
เร็ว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 
ไปเดี๋ยวหมอไปก่อนไปไปหาหมอก่อนเด้อ
เอาเอาหมอไปหาหมอตายแล้วเร็ว
มาค่ะ
จะไปทางไหนบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว ไปหาหมอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะยาย
โอ้ยมันไผบ้ากว่ากันนอกไข่หัว เอาว่ามันไข่ติดเป็นบ้าก็มูอยู่เนี่ย โอ้ยจะจะเป็นสี่